ข่าวดีแจ้งประชาชนที่มีบัตรทอง 30 บาท รัฐเคาะเพิ่มสิทธิให้แล้ว ได้ทุกคนทั่วประเทศ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อัปเกรดสิทธิบัตรทอง 2565 เพิ่มสิทธิการรักษาโรงพยาบาลรัฐ เอกชน ไม่มีเงื่อนไขในการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลภายใน 72 ชั่วโมง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิบัตรทองที่เรารู้จักกันดี เป็นสิทธิประโยชน์พื้นฐานด้านสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการพื้นฐานด้านสุขภาพ ได้ที่สถานพยาบาลต่างๆของรัฐและสถานพยาบาลเอกชน ที่ร่วมเป็นเครือข่ายบัตรทอง ทั้งการรักษาพยาบาลจากการเจ็บป่วยและเจ็บป่วยฉุกเฉิน และการส่งเสริมดูแลสุขภาพ ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขยกระดับบัตรทอง หรือบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า ให้เป็นบัตรทองพรีเมียม เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์เพิ่มคุณภาพและบริการ มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยโรคร้ายแรง ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง และผู้ป่วยที่ต้องการเข้าถึงการวินิจฉัยและการดูแลสุขภาพผ่านทางออนไลน์ เทเลเมดิซีน ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ขององค์การเข้ารับการรักษาและดูแลสุขภาพในปัจจุบัน ผู้ถือบัตรทองสามารถเข้ารับการรักษาได้ทุกที่ในโรงพยาบาลรัฐที่เป็นโรงพยาบาลปฐมภูมิทั่วประเทศ นอนโรงพยาบาลโดยไม่ต้องมีใบส่งตัว นโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่ ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตได้รับการคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงบริการอย่างปลอดภัย ไม่มีเงื่อนไขในการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลภายใน 72 ชั่วโมงหรือพ้นภาวะวิกฤต สิทธิประโยชน์บัตรทองอัปเกรด 2565 สิทธิบัตรทองนอกจากจะใช้กับกรณีการเจ็บป่วยทั่วไป บาดเจ็บประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินและเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต UCEP ยังมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์อื่นๆครอบคลุมผู้มีสิทธิบัตรทองกว่า 47 ล้านคนคือ สิทธิการรักษาโรคร้ายโดยผู้ป่วยมะเร็งสามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเฉพาะทาง และรักษามะเร็งได้ในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกที่ สิทธิฟอกไตฟรีสำหรับผู้ป่วยโรคไต รับการรักษาโควิด-19 ฟรีที่สถานพยาบาลหรือผ่านระบบปรึกษาแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซีน ผ่านแอปพลิเคชันที่ร่วมโครงการ บริการสำหรับแม่และเด็กเช่นการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก การเพิ่มวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก คัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมในหญิงตั้งครรภ์อายุไม่เกิน 35 ปี ผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมสำหรับเด็กหูหนวก และการให้บริการแว่นตาเด็ก บริการสำหรับวัยเจริญพันธุ์และการวางแผนครอบครัว เช่นการคุมกำเนิดด้วยยาคุมกำเนิดหรือถุงยางอนามัย สำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ให้การดูแลและรักษาระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ การรักษาผู้ป่วยติดบ้านหรือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนทุกสิทธิและทุกกลุ่มอายุ และแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่และแผ่นรองซับการขับถ่าย เพื่อดูแลผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ป่วยที่มีปัญหากลั้นขับถ่ายจำนวน 3 ชิ้นต่อคนต่อวัน เพิ่มการเข้าถึงบัญชียาโรคมะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้น โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวและต่อมน้ำเหลือง โรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซี การป้องกันและรักษาโรคเอดส์ด้วยยาต้านไวรัส HIV เพิ่มสิทธิด้านวัคซีน 5 ชนิดได้แก่ คอตีบบาดทะยักไอกรนไวรัสตับอักเสบบีและเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ผู้ถือบัตรทองยังสามารถใช้บริการรับยาที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงหืดจิตเวชและโรคเรื้อรังอื่นๆ บริการส่งยาเวชภัณฑ์ถึงบ้านทางไปรษณีย์ การใช้กัญชาทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง พาร์กินสันไมเกรน นอกจากนี้สปสช.เปิดให้ผู้มีสิทธิบัตรทอง ที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษา สามารถเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิใดก็ได้ โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัว และผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว รวมถึงสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการประจำใหม่ และใช้สิทธิบัตรทองได้ทันทีไม่ต้องรอระยะเวลาเกิดสิทธิ 15 วัน สามารถเปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ไม่เกิน 4 ครั้งต่อปีงบประมาณ นอกจากนี้สปสช.ยังมีการเพิ่มการสนับสนุนบริการใหม่ให้กับประชาชน ในปีงบประมาณที่จะถึงนี้อาทิ การดูแลภาวะความดันเลือดในปอดสูงในทารกแรกเกิด Persistent Pulmonary Hypertension of the Newborn บริการด้านทันตกรรมไวทัลเพาเทอราปี รากฟันเทียม บริการห้องฉุกเฉินคุณภาพภาครัฐ บริการผ้าอ้อมผู้ใหญ่และแผ่นรองซับ บริการยาป้องกันการติดเชื้อ HIV HIV PEP เพิ่มยาในบัญชียาที่จำเป็นต้องใช้สำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย บัญชีจ 0.2 จำนวน 14 รายการ บริการดูแลผู้ป่วยกึ่งเฉียบพลัน บริการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับพิษ บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคอื่นๆ นี่นะคะก็คือข่าวดีล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ